มันเข้าสู่ผิวหนังเราได้ยังไงครับ
ด้วยความที่มันเล็กมากเนี่ยมันไม่สามารถถูกกรองได้จากทางเดินหายใจส่วนบนของเราละมันไปถึงข้างในเลยถ้าเราเจออยู่เรื่อยๆมันสะสมอันนี้จะทำให้เกิด skin aging ละซึ่งผิวก็จะแก่ก่อนวัยอันควร
คุณหมอขอดูแล
มาคุยกันถึงเรื่องของ PM 2.5 กันหน่อยตอนนี้มันมาเป็นระลอก
ในบ้านเราเหมือนจะเพิ่งมาเจอช่วง 2-3 ปีหลังแต่ว่าจริงๆแล้วในต่างประเทศนะครับอย่างจีนอินเดียเกาหลีอะไรเงี้ยเขาเจอเรื่องนี้มานานแล้วเหมือนกันแล้วก็มีการศึกษาค่อนข้างเยอะแต่บ้านเรามันคงจะเป็น
ครับ นานแล้ว
season ของมันอะที่มันถึงคราวของโซนนี้และที่มันจะพัดพาจากชั้นบรรยากาศมาที่
ที่มันจะมา บ้านเราอย่างเงี้ยเหรอมันเข้าสู่ผิวหนังเราได้ยังไงครับ
บ้านเรา มันเป็นฝุ่นที่มีขนาดเล็กเล็กขนาดไหนให้ลองจินตนาการดูว่าเส้นผมเราอะเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ75ไมครอนแต่อันเนี้ย 2.5 พี่ด้วยความที่มันเล็กมากเนี่ยมันไม่สามารถถูกกรองได้จากทางเดินหายใจส่วนบนของเราละขนจมูกหรือเยื่อบุด้านบนเนี่ยมันกรองไม่ได้แล้วมันไปถึงข้างในเลย
ครับ
เพราะนั้นมันส่งผลเสียหลายๆอย่างถ้าพูดถึงผิวหนังผมขอแบ่งเป็นผลที่เกิดขึ้นในระยะสั้นกับระยะยาวก่อนในระยะสั้นฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของผิวหนังเช่นทำให้เกิดอาการคันแดงระคายเคืองต่างๆถ้าในคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วอาการยิ่งชัดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงพวกเยื่อบุต่างๆสังเกตเวลาเราไปเจอฝุ่นเราจะรู้สึกแสบตาเหมือนน้ำตาจะไหลหรือคันจมูกอันนี้เป็นอาการทางเยื่อบุนะครับซึ่งเกิดขึ้นทันทีที่เวลาเราไปเจอแต่ในระยะยาวเนี่ยถ้าเราเจออยู่เรื่อยๆมันสะสมอันนี้จะทำให้เกิด skin aging ละซึ่งผิวก็จะแก่ก่อนวัยอันควร
มันต้องเจอนานแค่ไหนมันถึงจะส่งผลกระทบต่อผิวเราครับ
มันขึ้นอยู่กับปัจจัยค่อนข้างจะหลายอย่างเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Air Quality Index ของตอนนั้นสมมติถ้าฝุ่นเยอะก็ยิ่งแย่ใช่ไหมครับ
ถ้าเยอะมาก อ่า
ไปเจอแป๊บเดียวก็อาจจะแย่ละแล้วอีกอันนึงก็คือขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนขึ้นอยู่กับอายุด้วยอย่างสมมติถ้าเด็กเล็กหรือคนแก่ที่
แต่ละคนเลยฮะ
skin defense เขาก็ไม่ค่อยดีอยู่ละไปเจออย่างนี้มันอาจจะพังเร็วกว่าปกติ
นี้เราจะสังเกตได้ไงว่าเรามีอาการเจอจาก PM 2.5
อาการที่เห็นชัดๆเลยที่เกี่ยวกับเรื่องผิวหนังและเยื่อบุเนี่ยสมมติเราออกไปในวันที่ฝุ่นเยอะๆเนี่ยผมว่าหลายๆคนเป็นนะผมเองก็เป็นนะพี่เป้ผิวหนังเนี่ยจะแบบเหมือนมันจะคันๆอ่ะมันจะรู้สึกยิบๆตามผิวหนังหรือแบบหน้าแดงๆเป็นผื่นๆผดๆเล็กๆอยู่ดีๆก็เป็นอ่ะไม่มีสาเหตุหรือรู้สึกแบบเยื่อบุตาแสบคันน้ำตาไหลหรือรู้สึกตาแห้งกว่าปกติบางคนใส่คอนแทคเลนส์เอ๊ะปกติก็ใส่ได้ไม่มีปัญหาพอวันที่มีฝุ่นเอ๊ะรู้สึกแบบไม่ค่อยไหวแล้วหรือบางคนทางเดินหายใจอาจจะรู้สึกแบบอยู่ดีก็น้ำมูกไหลคันจมูกแสบจมูกบางคนถึงขั้นเลือดกำเดาไหลก็มีครับซึ่งอาการพวกนี้มันมักจะมารวมๆกันซึ่งถ้าเราออกไปในวันที่มีฝุ่นแล้วเรามีอาการเหล่านี้อันนี้คือสัญญาณเตือนที่บอกเราว่าเราจะต้องเลี่ยงฝุ่นแล้วนะเราเจอมากไปละครับ
ยังไงอะ คันยิบยิบอย่างเงี้ยเหรอ อื ม การป้องกันขั้นต้นก็ควรต้องใส่หน้ากากถูกไหมฮะ
ใช่จริงๆขั้นตอนที่สำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงก่อนเลยไม่ใช่แบบว่าโอ้วันนี้ฝุ่นเยอะไปวิ่งดีกว่าเงี้ย <laughs> ไม่ได้เนาะ
<laughs> แต่ว่าเราต้องออกล่ะสมมติผมต้องขับรถไปอย่างเงี้ยหรือต้องออกไปทำงานกลางแจ้งทำยังไงดีคุณหมอ
อ่า อ่า ต้องมีหน้ากากที่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ ซึ่งหน้ากากที่แนะนำก็คงต้องเป็นหน้ากาก N95 ซึ่งมันก็จะมีประสิทธิภาพในการกรองได้โอเคที่สุด นอกจากเรื่องหน้ากากแล้วเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะมิดชิดนิดนึงเนาะ ไม่ใช่เป็นวันที่จะไปเผยผิว เราก็อาจจะแบบใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว เพื่อให้ฝุ่นมันไม่มาสัมผัสกับผิวโดยตรงมากนัก ผิวเราไปเจอฝุ่นโดยตรง มันก็เป็นพิษกับผิวเหมือนกัน
ฝุ่น PM 2.5 จะทำให้เราเป็นมะเร็งผิวหนังได้หรือไม่
อาจจะไม่ได้โดยตรงในฝุ่น PM 2.5 เนี่ยประกอบไปด้วยสารที่ก่อมะเร็งอยู่ในนั้นหลายชนิด พวกแก๊สต่างๆ หรือโลหะหนักที่เป็นปัจจัยส่งเสริมทำให้เกิดการแบ่งเซลล์ผิดปกติทำให้เกิดเซลล์มะเร็งได้
อืม
ซึ่งอันนี้แน่นอนว่าเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง อันที่เขาพบว่า associate กันแน่ๆเลยคือมะเร็งปอด แต่มะเร็งอันอื่นๆเนี่ยก็ยังมีการศึกษาและปัจจุบันว่ามันมีผลอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก็เขาพบว่าเพิ่มอัตราตายของในคนที่เป็นมะเร็งหลายชนิดเลย เช่นมะเร็งทางเดินอาหาร มะเร็งตับอ่อน แล้วไม่ใช่แค่เรื่องโรคมะเร็ง พวกโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดก็มีส่วนเพิ่มอัตราตายเช่นกัน
ใช้คำว่าเพิ่มอัตราตายแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสาเหตุหลักของมันอ๋อ
ใช่ ใช่แต่อย่าลืมว่าในนี้มันมีสารก่อมะเร็งหลายชนิดอยู่ ที่เป็นตัวเล็กๆเล็กๆน้อยๆที่มันถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดแล้วไปตามอวัยวะต่างๆ
อืม
ไปทั่วตัวไงพี่
ไปหมดเลย
เพราะนั้นอาการมันจะไม่ได้ specific กับระบบใดระบบหนึ่ง
มันน่ากลัวนะเอาจริงๆแล้วคือน่ากลัวถูกไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
นะครับ
คุณหมอขอดูแล